สอง หล่นลงมาใหม่ เสร็จ งามๆ ครับ โอ้ นี่เขาเจ้าบ่เห็นเพีย งามๆ เลยครับเนี่ย โอ้ย โพดแต่ว่า อึ๊บ เถอะ อีกสอง โอ้ เป็นพันละวันเลยครับมึงเนี่ย เดี๋ยวนี่ออกก่อน เอายาก สาม เก็บไปครับ ครับพี่ ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องครับ วันนี้ก็พาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขา หาเก็บบักเกาลัดคือเก่าล่ะครับ โอ้ย ครับพี่น้อง มันคือเปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่แท้ <laughs> สิย่างบ่ล่ะครับเนี่ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย คันบ่คือก็สิไปทางฮอมพุ้นล่ะครับ ไปครับผม เพื่อได้ไป นึ่งก็แซ่บเด้อครับ นึ่งบักเกาลัดนะ เต็มป่าเต็มเขาแล้วครับ เขาสองโลนนี่มีแต่บักเกาลัดล่ะครับนี่ คันซื้อเพิ่นกินก็ง่ายครับ บ่ได้ปอกเปียกยาก โอ้ย ป่านี่ก็สิ โอ้ โถ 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 หล่นใหม่ๆ บ่ครับนี่ กระเด็นกระดอนเลยค่ะ มันก็นั่นด้วยนี่ ยังบ่ครับ ยังบ่ โอ้ย เขาเจ้าไปกินแล้ว นี่หล่นใหม่แท้พี่น้อง กระเด็นกระดอนเลย โอ้ย พี่ครับ สอง หล่นลงมาใหม่ เสร็จ งามๆ ครับ นี่เนี่ย หนึ่ง อุ๊บ โอ้ นี่เขาเจ้าบ่เห็นเพีย งามเลยครับนี่ สีสันนี่ โอ้ จะแซ่บ โอ้ย โพดแต่ว่า อึ๊บ เถอะ อึ๊บ เก็บเลยครับ เดี๋ยว โอ้ย คันอยู่นี่นี่ เอายากครับ ครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาหาเก็บนำฮอมนี่แหละครับเนี่ย ต้องไปนี่ละ เพราะว่ามันตกลงมา ตกกิ่งลงมาในฮอมน้ำแล้วครับ อู้ ไล่ตายนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ลงมาอีหลี โอ้ย หนึ่งเมล็ด เป็นไงหน่อยนี่ พี่ครับพี่ สอง เดี๋ยว พี่ครับ สอง อีกสอง โอ้ เคลียร์ก่อนครับพี่น้อง เอายากขนาดได้เลยนี่ พู้น โอ้ย ไป ไปพี่น้อง ไป เพี้ย เพี้ย เป็นพันละวันเลยครับหม่องนี้ เดี๋ยวนี่ออกก่อน เอายาก เก็บมันนี่ก่อนครับนี่ ข้างๆ กันนี่ละ จ้ะ โอ้ย แน่นขี้โพดพี่น้องเอ้ย เบ่งอึดๆ อึดๆ อยู่เนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว นี่บ่ กวางบ่แถวนี้พี่น้อง โอ้ เพีย แม่มันนี่พุ่นน่ะ แดงจึ่งครึ่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เพีย เพีย มาลาลาก็ได้คือกัน เพีย อึ๊บ อึ๊บ เพียครับ เพีย สอง โอ้ย คันบืนขึ้นแค่แน่เนาะครับ แฮงก้มลงแฮงแน่น แฮง พู้นครับ เพีย เพีย คำนวณไว้บ่มีผิด โอ้ เดี๋ยวครับ เคี่ยวก่อน เจ็บมือ แทงหานั่นหานี่อะไรก็เจ็บซะเด้อล่ะ เอา สาม เก็บไปครับ ครับเพีย มาอีกเลยเฮา จัมโบ้ จัมโบ้ เอาเพีย พู้นน่ะ ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวไปก่อนครับ บังหัน เดี๋ยวไปเอาทางโน้นก่อน ห้วย ขึ้นมายังพ้ออีกอยู่เว้ย หึ หว่านเก็บเบิดแล้วยังพ้ออีกอยู่เพีย เอา นี่ แม่นบ่นี่ เพีย โอ้ย มาอีก พ้ออีก เพีย นี่ไง พุ้นเด้พี่น้อง โอ้ พี้ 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 พี้ครับ พี้ นี่หนึ่ง โอ้ พี้สองหน่วย ใหญ่ๆ งามๆ พี้ นี่หนึ่ง หาผู้เดียวนี่ครับ หมานดี คันหาหลายคนนี่ ส่วนซ่านกันตัวครับ แหย่กัน หน่วยเอา หน่วยบ่ หน่วยเหยียบก็พ้องกัน เพี้ยพี่น้อง มันกระเด็นกระดอนมา อีก ฟุ้งมาเพี้ย พี้ อีกหน่วยหนึ่ง อึ๊บ สองครับ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ นี่ เหยียบไปเลย หน่วยเดียวถ้วนๆ ปื้ย ปาด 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 หวานหน่วยไข่เพีย หน่วยถ้วนๆ เลยนี่ <coughs> จิ่งมาแต่ไสวะเพีย ว่า มันมีเหลือ บานสะพรั่งเลย โอ้ <coughs> นี่มันจะเบิดอยู่บ่พี่ นี่ สิหล่นไหมล่ะครับเนี่ย นี่ เอา นี่ก็เอา สอง หล่นไหมบ่นี่ฮะ คุณ นี่ปลาพี่น้อง สไลด์โค้งกัน บับ พุ่นหน่วยหนึ่ง ปึ๊บ พุ่นครับ โอ้ โทษ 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 ครับ กวนตรงๆ เลยพุ่น หน่วยนี้กันนะ ยังบ่ โอ้โห ได้ ได้ครับ ได้ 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 ตรงเขียวๆ สดๆ แบบนี้ หล่นไหมเนี่ย โอ้ย ไปแล้ว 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 พุ่น งามๆ หน่วยหนึ่ง ลุ้นนำกันดูครับ เป้าสะอาดมึงยัง โอ้ย จังสี่ก็เป้าสะอาด นี่ครับ ได้อยู่ แม่นเขาเจ้าบ่เอาแล้วนี่ ก็งามอยู่ คือบ่เอาเนาะ เนาะ เจ็บ พี่ นี่ โอ้ ยังอยู่ตัวนี้ เหยียบ สิดไว้ เอา นี่ก็แม่น เอา นั่นก็แม่น เอา พี่น้อง พี่ครับ นี่ หน่วยน้อยๆ ลองมึงเถอะดอกครับเนี่ย ธรรมดาเด้เนี่ย หน่วยน้อยในเดียวอะ พุ่น มองข้ามบ่ได้เด้อครับ หน่วยน้อยๆ นี่ พุ่น มึงหน่วยนี่เด้อ โอ้ย ตัวนี้ก็มี เป็นไดหน่วยนี่ โอ้ย นี่แหละครับ หน่วยน้อย พุ่น บ่แพ้หน่วยใหญ่เด้อ ครับผม สรุปผลงานครับเนี่ย ได้เท่านี้แล้วครับเนี่ย พอได้ต้มได้ขั่วอยู่ครับ อึ๊บ พุ่นครับ ครับ นี่ก็สมมาพาควรแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะได้คืนเมียลงไปห้องแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ เงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ